ก็สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้อยู่ที่พิษณุโลก นะฮะมาเรื่อง งานขาวดำของหลาน จะเกิดอุบัติเหตุ นะเกิดอุบัติเหตุ อายุเพิ่ง15เองครับ ก็ได้เสียชีวิตลงก็พ่อแม่ก็ลำบาก นะความหวังของพ่อแม่ก็อยู่ที่ลูก แล้วลูกก็15ก็ เป็นช่างซ่อมรู้หมดแล้วครับเป็นหมดแล้วเพิ่งเรียน เกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืน นะฮะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา บ้านของลุงนะครับเขามีอาชีพหลักๆก็คือ ทำมะม่วง นะครับมะม่วงส่งออก สวนมะม่วงตั้ง 40-50 ไร่ ก็เป็นมะม่วงพันธุ์ อะไร ที่เขาทำข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเนี่ย นะฮะส่งออกเวียดนามส่งออก จีนอะไรไม่รู้นะครับก็หลายที่หลายทางที่เขาส่งเขามีพ่อค้าแม่ค้ามารับ แต่นี่เขาเป็นมะม่วงสวนหนึ่งก็ขายทีก็เป็นล้านนะครับ นะ อย่างต่ำก็ 4-5 แสน นี่คือช่อมะม่วง นะครับพี่น้องครับ นี่สวนมะม่วงเขาไม่ใช่สวนสูงนะครับที่แตกต่างกับทางเหนือที่บ้านผมเนี่ยเขาเป็นมะม่วงที่สูงมาก แต่ที่นี่มะม่วงเขาต่ำ นะครับลองสังเกตดู เนี่ยครับช่วงนี้เขาดึงช่อกันนะมันเป็นลูกเป็น ออกลูกละ นะลูกเล็กๆเนี่ย นะครับ ลูกเล็กๆ สังเกตดูครับ ช่วงนี้เขาจะเป็นการดึงช่อให้มันยาว เป็นช่วงพ่นสารเขาเรียกว่าดึงช่อ ช่อเขาจะยาวครับยาวมาก เนี่ยเป็นศอกเลยครับ สังเกตดูช่อเขาต้นมะม่วงเขาก็ไม่ได้สูงเป็นต้นต่ำ แต่อายุนานนะครับดูสังเกตดูต้นนะ ต้นมันจะต่ำมันจะแตกกิ่งต่ำเขาพยายามเลี้ยงให้มันต่ำลงเพราะว่าการเก็บเกี่ยวมันจะได้ง่าย การพ่นสารพ่นยาอะไรมันจะง่ายอันนี้ช่องทาง ทางเดินของเขา นะ รถสามารถวิ่ง ไปมาได้ตลอด รถมุดไปได้ตลอดนะครับเพราะว่าเขาอะไรเพราะเขาต้องการพ่นสาร นะพ่นสารม่วง เขาเรียกว่าพ่นสาร ดึงช่ออะไรเงี้ยเขาต้องรถวิ่งเข้าตลอดดูเส้นทางเขาครับ เขาเว้นช่องว่างน่าจะอยู่ประมาณสัก7 ศอก7 น่าจะเว้นอยู่ประมาณ 6-7 เมตรนะครับความกว้างอะนะ แต่ต้นมะม่วงสังเกตดูครับ ไม่ใช่ต้นสูงนะมันไม่สูงเหมือนที่บ้านเรา บ้านเราจะสูงกว่าเยอะเขาปล่อยไปตามธรรมชาติเขาไม่มีการตัดไม่มีแต่งอะไรครับทางบ้านทางเหนือนะครับ เพราะฉะนั้น การตกแต่งหรือการตัดแต่งมะม่วงเนี่ยเราต้องดูเป็นตัวอย่างที่พิษณุโลก นะพิษณุโลกเนี่ยเขาทำเป็นอาชีพ เขาเป็นชมรมมะม่วงส่งออก นี่คือหนึ่งในนั้นก็คือลุงของผม เขามีสวนมะม่วงอยู่ประมาณเกือบ100 ไร่ ขายทีเป็นล้านนะครับ เนี่ยผมให้ดูครับ พี่น้องจะได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วไปหาวิธีการตัดแต่งทำกันเอาเองว่าเราจะแต่งยังไงนี่ช่วงนี้เป็นมะม่วงออกช่อออกลูก แต่ที่บ้านเรามันยังไม่ออกเพราะว่าทางนี้มันจะร้อนก่อน มะม่วงมันจะสุกก่อน มันจะเป็นช่วงฤดูของเขาช่วงปลายปีเนี่ยมะม่วงจะออกประมาณ น่าจะประมาณสัก กุมภา นะกุมภาเนี่ยมะม่วงจะสุกละ ที่นี่นะครับ แต่ของเราจะไปสุกเอานู่นประมาณเมษา เพราะมันจะออกลดหลั่นกันประมาณ2 เดือน มะม่วงทางนี้ออก มีขายในท้องตลาด พอมันหมดฤดูของมัน ก็จะกลายเป็นมะม่วงทางเหนือของเรา ที่จะออกสู่ท้องตลาดแต่ถามว่าคุณภาพต่างกันนะครับเพราะทางนู้นเนี่ยเขา ทำกันแบบ ธรรมชาติไม่ได้เร่งสารไม่ได้อะไรสักอย่างอ่ะ แต่ทางนู้นจะไปเน้นเรื่องของลำไย เนี่ยเห็นไหมเห็นลูกไหมครับ ที่ผมสนใจก็คือตรงที่ว่าเขามีการตัดแต่งมันต่ำ นะการเก็บง่าย นะครับการดูแลง่าย ดูกิ่งมันดูกิ่งที่เขาตอนเขาแต่งเขาแต่งเขาแตก เขาตัดแต่งตั้งแต่มันเป็นกิ่ง ต่ำๆมันไม่เหมือนที่บ้านเรา ทางเหนือเขาสูงมาก นะการเก็บเกี่ยวก็ยาก สอยทีก็ตกมาก็ช้ำ นั้นพอช้ำปุ๊บพ่อค้าเขาก็ไม่เอาแม่ค้าเขาไม่เอา นะการเก็บเกี่ยวก็ลำบากการซื้อการขายก็ยากเนี่ยคือความแตกต่างระหว่างทางเหนือกับทางภาคกลาง นะภาคกลางเขาทำกัน เขามีการ ตกแต่งกันอะ ในแต่ละต้นอะ เขาดูแลดีอะเหมือนทางเหนือเราจะดูแลลำไยทางนี้เขาก็จะดูแลมะม่วง ต่างกันอย่างเงี้ยครับ นี่การออกผลผลิตเนี่ย ทางนี้เขาจะดีกว่าดูลูกเต็มเลยเห็นไหม ดูนี่ ออกลูกเต็มเลย อันเนี้ยถ้าเกิดออกมาเป็นผลผลิตจริงๆเนี่ย มหาศาลแน่นอน รายได้ เขาดูแลจริงๆเขาดูมะม่วง มันเราก็ต้องมาดูอันที่ผมพามาดู ก็อยากให้พี่น้องเราได้ศึกษาดูว่า การดูแลเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ ต้นมะม่วงเขาเป็นยังไง ของเรากับของเขาต่างกันยังไง ของพี่น้องเองก็ต้องกลับไปดูว่าเราจะทำยังไง ให้เกิดผลผลิตที่ดี เนี่ยต้นดูต้นใหญ่ๆเขาแตกกิ่งตั้งแต่อยู่บนดินนะครับ นะเขาแต่งกิ่งตั้งแต่ตอนอยู่เพิ่งออกพ้นดินมา ซึ่งบ้านเราเนี่ยไม่สนนะบ้านเรานี่ก็ปล่อยให้สูงไปเรื่อยๆ ไม่ได้ดูแลอย่างเหมือนทางนี้เขา นะดูการดึงช่อเขาดิครับ เนี่ยโค้งยาวเลยไหมครับ เนี่ยซึ่งมะม่วงดูมะม่วงแตกต่างกับบ้านเราเยอะดูช่อเขายาวไหม พี่น้องลองเปรียบเทียบดู นะครับว่า เนี่ยเราต้องเอาไปดัดแปลงไปพิจารณาดูว่าสวนของเราเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเราไม่มีเราลองศึกษาดู ศึกษาทาง YouTube ก็ได้ทางทฤษฎีทางเอกสารทางสื่ออะไรก็ได้พรรคพวกก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้ นะถ้าใครมีพี่น้องอยู่ทางภาคกลางเนี่ย ก็จะง่าย เรามาดูว่าเขาทำกันยังไง อันนี้เป็นช่วงฤดูของการออกดอกออกผล เดี๋ยวจะมีอีกช่วงหนึ่งคือช่วงในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจะมาดูว่าเขาทำกันยังไง นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้ถือโอกาสนะครับถือโอกาสให้ความรู้กับพี่น้องเรา ในเรื่องของเกษตร นะผมมาบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ดูว่าเขาทำกันยังไงมะม่วงเราเอาไปดูตัวอย่าง นะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยนะครับในเรื่องของเกษตร นะผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆถ้าไปที่ไหนแล้วเจออะไรดีๆก็จะลงคลิปเผื่อเอาไว้ดูไว้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อแผ่ให้พี่น้องเราด้วยเพื่อนฝูงเราด้วยใครอยากศึกษาใครอยากสนใจก็ลองติดตามดูในเพจใน YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ